ครับ มาที่ใหม่ครับ ที่ใหม่ที่ใหม่สถานที่เดิม มาสถานที่นึง วันนั้นเรามาอ่า ถ่ายกันตรงนี้แหละฮะแต่ว่ามันนั้นมีคนเขามา ไอ้นี่ก่อนนะครับ มาดักข่ายดักอะไรเราต้องกลับเราก็ต้องไปก่อนเอาหวานได้ไหมพี่คนหวานแหหวานตกปลาเพียบเลย เออ <laughs> ตกปลาตกปลาเยอะเลย
นี่หมากว่ะ
เหรอเอาไงดีเรา
วัน
หวานเหรอโอเค โอเคบอกบ่าวโน้ตบอกหวานนะคนอ่า ตกเบ็ดเต็มเลยนะครับแล้วเราจะลองหวานดูนะครับ อ่าโอเคอาจจะลองลองไปรอบแรกครับไปครับปึ๊บไปแล้ว โอ้ แน่นอนแล้ววันนี้ คิดว่าคุยกับบ่าวโน้ตว่าไม่น่าจะมีคนนะครับคนเยอะอยู่นะครับ อ่านักหาปลากันเยอะเลย เป็นไงครับบ่าวโน้ตครับเป็นไงครับบอกได้อยู่ได้อยู่โอเค โอเค โอ้ยได้ครับปลาขาวปลาขาวครับตัวน้อยครับเออ
โอ้ยสองตัวคน
เอ้าสองตัวเหรอเอ้าสองตัวสองตัวครับสองตัว โอเคนะครับ โอเค แต่ว่า แต่ว่าทางโน้นเขาเริ่มมองหน้าแล้วนะ เออเขาเริ่มมองแล้วมีถุงไหมถุงอยู่ไหนเอ่ย
นี่
เออถุงอยู่นี่เดี๋ยวใส่ปลา เดี๋ยวถุงปลามาผมไม่ได้เดี๋ยวผมจะถือปลาแล้วเออมา อืม
เนี่ย
อืมเดี๋ยวอ่ะนี่ครับสองตัวนะครับเก็บปลาก่อนนะครับ โอเค
นะสองตัวพับพังงาบพังงาบ
สองตัวนี้ <laughs> วันนี้ถังไม่มีครับเอาถุงมาใส่นะถุงเซเว่นนะ ไม่ง่าย ไม่รู้ใครได้ปลาเยอะทำไงทิ้งหลังรถเลยเนาะเออทิ้งหลังรถเลยเออ เราก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันแต่ว่าปลาก็คงไม่ไม่สามารถโดนหรอกได้หรอกนะ คนเยอะนะครับมีคนเยอะนะคิดว่าคิดว่าไปหมดแล้วฝนตกก็ยังสู้กันอยู่นะนักตกปลา โอ้โห ฝั่งนู้นก็มีครับไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวฝั่งนู้นก็มีนะฮะเออไปเดี๋ยวเราไปบ่ายตรงนี้รอบนึงวันนั้นได้ตรงนี้แหละนะได้หลายๆตัวตรงตรงปักครับโอเคเลย ไปแล้วครับรอบนี้ไปแล้ว เออ โอเค ลองดูครับไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ โอเค เงียบเลย <laughs> เงียบเลยรอบนี้ไม่ได้นะรอบนี้ไม่ได้โอเค เออ <coughs> ไป ฮะ บ่าวโน้ตเขาแนมหน้าแล้วแนมหน้าแล้ววันนี้ เราจะเอาไงเนี่ยเดี๋ยวเอาตรงนี้สักรอบไหมตรงป่าตรงไอ้ตรงนี้แหละตรงมุมเนี้ยมันน่าจะโอเคกว่านะผมเห็นมันขึ้นอยู่ตรงเนี้ยเออ ผมเห็นมันขึ้นอยู่ ที่เรามาบาดรอบมันก็ได้เยอะนะรอบมันได้เยอะอยู่เพราะว่า เขามาดักขายก่อนครับนะแล้วก็ไม่ว่ากันแต่ว่าเขาก็เออ เอาเต็มที่เลยไม่ให้เราเลยก็ไม่เป็นไรเราก็เลยเราก็เลยย้ายไป อ่ะเราจะไปฝั่งนู้นเหรอเอาฝั่งนี้อยู่ก่อนไหม เอาตรงเออตรงป่าเนี่ยตรงไอ้ผักตบตรงนี้แหละตรงมุมนี้ตรงมุมนี้ ตรงมุมนี้นะครับตรงมุมนี้ อ่ะไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว อืมน่าจะโอเคกว่า ปลาขึ้นอยู่ตรงนู้นครับตรงนู้นขึ้นตรงนู้น บานโน้นบานตรงนี้นะครับ ไปครับ ได้อยู่ได้อยู่นะครับปลาขาวปลาขาว เอาละ ปลาขาวโอ้ได้อยู่ได้อยู่ ปลาขาว วันนี้ได้ปลานิลได้หลายตัวเนาะ ปลานิลปลาอะไรปลาขาวอะไรน้อยวันนั้น
ฟัง
นี่ครับนี่ครับนี่ได้มาแล้วปลาขาว ครับอะไรครับเออหนึ่งตัวหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวนี่ครับ เออโอเค ครับเราโน้ตกำลังเคลียร์แหอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปฝั่งนู้นกันนะครับฝั่งนู้นกัน ฝั่งนู้นกัน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นช่วงนั้นมาช่วงสิบโมงเนาะ สิบโมง <laughs> โอเคโอ้ขึ้นตรงนู้นอยู่โอ้กลางๆเลยปะอู้ตรงนู้นเลย ช็อก <laughs> ไปแล้วครับโรบาโรปาไปแล้วครับปาไปแล้วโอเคเลย ปลาโรปลาช็อกเกอร์นะขึ้นแบบแบบบานๆใหญ่ๆรอบก่อนนี้เราได้สองตัวนะเราต้องปล่อยไป กินไม่ได้มันใหญ่เกิน ครับเปรียบเป็นโลก็น่าจะประมาณสัก สองโลหรือโลครึ่งได้อยู่มาปลาช็อกเกอร์ใหญ่มากใหญ่จริงครับใหญ่จริงสมบูรณ์มากแต่เราไม่เอานะครับ ไปครับรอบนี้ไม่มีเลยโอเค เมื่อกี้มันขึ้นอยู่ตรงนู้นตรงนู้นนะครับตรงนู้นนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะลองหว่านแถวมุมนี้ตรงนี้ทีหนึ่งนะมุมป่าหญ้าแล้วตรงนี้จะมันจะได้ดีนะครับมา มันจะได้ดี โอเคเลย อ่า นี่ก็เป็นบรรยากาศคลองนะคลองน้ำต่างๆ ไปแล้วครับ ปลาขึ้นดีนะปลาขึ้นดี เออปลาขึ้นดีอยู่ โอเค บ่าวโน้ตก็เคลียร์แหอยู่นะครับเคลียร์แหอยู่นะ นี่เขาก็จะมีคน อ่าตกปลาอยู่นู้นแต่เราได้ครับมาก็โอเค ได้สามตัวแล้ว สามตัวนะครับ ตรงฝั่งไหนดีฝั่งนู้นเนาะเออเออตรงนี้ผมว่าฝั่งนู้นดีกว่า ตรงนั้นดีกว่าตรงเออมุมนั้นเออนะโอเคโอเคหมอเราบอกมุมนั้นดีกว่านะครับ โอเคอ้าวไปแล้วครับไปอีกรอบหนึ่งว้าวรอบนี้โอเคเลยนะ ครับผมเดินตรงนี้ช่วงสวิงอยู่ ช่วงสวิงได้ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ช็อกเกอร์เปล่าช็อกเกอร์เปล่า ช็อกเกอร์ไม่เอานะ อ้าวช็อกเกอร์ช็อกเกอร์ไม่เอาช็อกเกอร์ปล่อยคืน ทำไม่เป็นเอาได้อยู่ครับได้อยู่ปลาขาวปลาขาว โอ้โห ปลานิลยังไม่เจอนะรอบนี้ ปลานิลโอ้ปลานิลปลานิลปลานิลครับปลานิลสองตัวมีหอยลงมาด้วยหอยใหญ่ฮะ
เอ้ยปลานิล
ใครกินหอยก็ซอยอ่าจุจุนะครับจะจุ
หอยจุจุ
จุจุ ได้แล้วครับได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้บาโนตเคลียร์ก่อน ได้สองตัวน้อยๆนะครับไม่ใหญ่มาก อืม
กับหอย
กับหอยกับหอยนะครับกับหอยหอยคงไม่เอาเนาะ อ่าผมเก็บก่อนนะครับอ่าโอเค
โอ้หอยได้อยู่นี่หัวมันกระเจ้านี่ ปล่อยปล่อย
พอเอาเลย เออนี่ครับผมเก็บก่อน
เอาตัวตัวเล็ก
นะ
ตัวแรกไว้มันตาก
เออแมนนะ อ่าโอเค ได้อยู่ครับได้อยู่โอเคเลยครับแต่ตอนนั้นแต่
โอ้ย
มันขึ้นอยู่ <laughs> กดมา เออกำลังตกปลาอยู่นะแต่มันขึ้นอยู่กลางๆนะครับขึ้นอยู่กลางๆนะขึ้นอยู่กลาง
งานไปเลยครับ
ไปไปก็ฝั่งนี้เหรอ
มองก็จะนั่งตกปลา
อ๋อเต็มเลย เออ หมูขึ้นอยู่กลางๆนู
ว่าแล้วกวนปลาก็เรา
่น <laughs> เออ เออ อ่ะไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วโอ้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ อ่าเรามี
ไว้แหลงน้ำ
เอา ล้างแหก่อนนะ โอเค เป็นครับเป็นไงดึงเปล่า
เอาดิเอาดิ
โอ้ได้แล้วได้แล้วโอเคโอ้โห
หน่อย
บันนี้น้อยครับบันนี้น้อยโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ เออไม่เหมือนมารอบก่อนรอบก่อนหวานได้สี่ห้าตัวเนาะ เออ อืม โอ้ยไปน้อย
หัวพี่เลย
เออ เออตัวน้อยครับตัวน้อย โอเคก็ยัง ตัวน้อยตัวน้อย นี่ครับนี่ครับได้อยู่
ถ้าตัวน้อยไปรอบ
นี่ครับไป
ตัวนั่งตกป่า
เออบ่าวโนบอกข้าเจ้านั่งตกปลาอยู่ ก็มองหน้าเราแนมหน้าเราปิ๊บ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 เรามากวนปลาเขาแล้ว แต่ว่าปลาขึ้นอยู่นะฮะ ขึ้นอยู่
มาชักเกอร์
ช็อกเกอร์ช็อกเกอร์อย่างเงี้ย เออตรงนู้นครับตรงนู้นโอ้อยู่ตรงนู้นเลย ขึ้นตรงกลางๆนะครับ อืม เอาหรือเอาไงต่อแล้ววานต่อแล้วจะไปที่ใหม่
แม่มอง
ฮะ
แม่มองไป เดี๋ยวรอย้ายไหม
ย้ายย้ายที่หมายใหม่ฮะไปฝั่งนู้นเหรอ ฝั่งนู้นใช่ไหม
ตอนนู้นตกปลา
โอเคโอเคเราย้ายที่ใหม่นะโอเคเดี๋ยวอันนี้เราก็ขอจบไว้ก่อนนะครับจบไว้ก่อน